ทุกอย่าง 10 บาท มันจ่ายต้นเดือนเหรอคะ ค่ะมัน300ของเราไม่มี
สวัสดีครับ ที่นี่ถนนสายวัฒนธรรม ของจังหวัดlampang วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2556 ก็เป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆงาน เป็นถนน อยู่ที่จังหวัดlampang หรือที่เรารู้กันจักกันว่าถนนสายป่าไม้ ก็มีสินค้าหลากหลายรูปแบบนะครับ
ตัวละ 20 บาทครับ
ตรงนี้มีโบราณสถานอยู่ด้วยนะครับ เรามาชมกัน โบราณสถานที่นี่ชื่อว่า กู่เจ้ายา กู่เจ้าย่าสุตา กู่เจ้าย่า สุตา ก็เป็นสถานที่ ที่เรียกว่าโบราณสถาน มี ผมเคยเห็นเขาจัดงานวางขันโตกกันที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็มี น่าจะเป็น ส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองครับ แล้วก็มีเวทีครับเวที เห็นชื่อใช่ไหมครับ ชื่อของถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนสายวัฒนธรรม ก็มีชาวlampang พาลูกเล็กเด็กแดงมาเดินมาเที่ยวนะฮะ ถนนค่อนข้างเดินสบายครับ มีจูงรถเข็นด้วยนะฮะ ถนนกว้างกว้างครับ กว้างกว่าถนนคนเดินฮะ เป็นถนน2เลนรถสวนกันได้สบายๆครับ ก็มีวัฒนธรรมท้องถิ่นหลายๆอย่าง มีเฉาก๊วยบ้าน หม่อนด้วย ก็เดินชมไปด้วยกันนะครับ ถ้าท่านใดอยู่ต่าง จังหวัด คนกรุงเทพอาจจะ ไม่รู้สิครับ ไม่รู้คุ้นเคยหรือเปล่า แต่ว่ากรุงเทพก็คงมีนะฮะ เพียงแต่อาจจะมีชื่อที่แตกต่างกันไป วัฒนธรรมคงหลากหลาย ถนนเส้นนี้เน้นทาง เมืองเหนือ บวกภาคกลางหน่อยนะครับ เพราะของทันสมัยก็จะมีเช่นชุด เนี่ยชุดอย่างเงี้ยก็มีนะฮะ แต่ถ้าของท้องถิ่นก็มีอยู่หลายแบบ หลายร้าน ชมกันดูนะครับ ผ้าพื้นเมืองก็มีครับ ต้นทุนก็อาจจะ ต่ำกว่าไปขายที่กรุงเทพมีเค้กอันนี้ทันสมัยฮะ ของต่างประเทศ มีเครื่องประดับของสะสมโบราณก็มีตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นแฮนด์เมด มี อันนี้คงเป็นเมี่ยงคำฮะอันนี้ เคยทาน กันไหมครับ เมี่ยงคำ นี่ก็เป็นข้าวหม้อแกงหม้อฮะ ก็เป็นอาหาร แกงเผ็ด น้ำพริก ลาบ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ของมีหลายอย่าง เราเดินดูกันต่อไป ของกินเยอะครับ ของกินเยอะ น้ำเนื้อมีเยอะแยะเลย ถนนสายวัฒนธรรม มีวัฒนธรรมต่างชาติด้วยนะครับ เช่นตรงนี้อาหารญี่ปุ่นครับ วันนี้มาเดินกับผมครับ ผม เรียกผมว่าบุรินทร์ รุจนพันธ์ก็แล้วกัน เป็นชาว lampang ครับ มีรองเท้าขาย ใคร เดินแล้วรองเท้าหลุดก็ หาซื้อใหม่ได้ น่าจะไม่แพงครับ นี่วัฒนธรรมจริงๆ ของแฮนด์เมดทั้งนั้นเลยนะฮะ ใช้เครื่องจักรทำไม่ได้ครับ จะมีของปิ้งย่างเยอะแยะครับ เดินกับผมสั่นๆหน่อยนะฮะ มือสั่นๆหน่อยนึง มีของปิ้งย่าง นี่ก็ปลาหมึกครับ ปลาหมึกล้วนๆ อันนี้ก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาระเบิด หยิบใหญ่เลย ทอดใหญ่เลยเนี่ยนะฮะ ก็ไม่แพงครับ กล้วยทอดครับ มีหลายแบบครับ ใครอยากกินอะไร อยู่กำแพงเพชรก็มีชากังลาวนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นของกำแพงเพชรครับ เฉาก๊วยชากังลาว บาร์บีคิว ของทันสมัยทั้งนั้นเลย ก็เดินชมกันไปนะครับ อันนี้ผมเดินมาจากตรงกลางซอยฮะ เดินตรงกลางซอย ตรงท้ายซอยก็จะมี ทำนองนี้แหละครับ อันนี้เราไปที่ต้น ผมเรียกว่าต้นซอยนะฮะ ต้นซอย วันนี้วัน ศุกร์ จะมีทุกวันศุกร์ครับ โชคดีวันนี้ฝนไม่ตก เดือนนี้เดือนตุลาคมที่ผ่านมาฝนตกหลายวัน อันนี้ เป็นผักผลไม้พื้นบ้านครับ มาที่ต้นซอยครับ สว่างดีครับ เลือกซื้อผักสดได้เยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นอาหาร พื้นเมือง ห่อนึ่งแหนบป๋า แหนบป๋า นี่ก็เป็นปิ้งย่างครับปิ้งย่างเยอะ โอ้อันนี้เยอะ เยอะจริง เยอะจริง นี่น่าจะเป็นปู นะครับ น่าทานมาก น่าทานมาก อันนี้เห็น2เจ้าแล้วนะครับ เจ้าแล้ว น่ากินนะ เป็นปูขาปู มีอ้อย ใครอยากกินอ้อย กินผักก็ มีจำหน่ายครับ กระเทียม ก็ หมดระยะของ ถนนคนเดิน เรียกว่าเราเดินมาจาก กลางซอยฮะ อันนี้ก็จะเป็น น่าเป็นราดหน้าแล้วครับ ราดหน้าหมี่กรอบครับ และที่เห็นนั่นก็คือวัดครับ วัดประตูต้นผึ้ง ตรงนู้น มีป้าย วัดประตูต้นผึ้ง ผู้คนก็จะมาจอดรถตรงนี้ฮะ แต่ผมไม่จอดนะ ผมจอดที่หนึ่งนะครับ นี่กลับไปฮะ กลับไป เราลองกลับไปเดินดูนะครับ กลับไปเดินดู ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีต้นไม้จำหน่าย ก็เป็น ถนนที่มีคนเดินเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ประมาณ ทุ่มหนึ่งไม่ถึงนะฮะ ไม่ถึงทุ่มดี 5 โมง 6 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ อยู่ ถนนป่าไม้ วันนี้ลงเท่านี้ก่อนนะครับ